ไปอาบไหม
อาปลาเหรอคะ
อาบน้ำ นี่ก็เป็นฝาที่ เป็นขยะในอนาคตแน่นอนครับ แต่ว่า เราก็เอามาทำเป็นรีไซเคิลแล้วก็ ทำเป็นของที่ระลึกให้กับ ในงาน joincraft นะครับทีมงานเราก็ทำงานกันทุกวัน นี่น้องตอนกับตาต้าเพิ่งมาลุยด้วย น้อง กลับบ้านไปเนื่องจากปิดเทอมโห โห ก็ทุกคนกำลัง ตั้งใจทำงานกันอยู่ครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมเนี่ย เห็นพี่เกอร์เห็นพี่เกอร์ใช่ไหมเลื่อนหนีเลย
ก็จะมีแต่นกนะครับ
ไม่เป็นไร ทำนกให้คล่องก่อน
เดี๋ยวติดไปก่อนแล้วกันใช้ใช้ไว้ มีกล้องแล้วใช่ไหม
ไหวไหม
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวมันไม่กิน
พูดกับเขา
ลอง test test เอาน้ำหนักก่อน ไม่เราก็ขึ้นไปก่อน
นักกีฬาชายเดี่ยว เตรียมตัวปล่อยพุ่งเหลา
ผมว่าไม่ข้าม
โอ้ เอาละครับเราได้หนึ่งแผลแล้วครับ
อุ้ย ทำไมเห็น เห็นแล้ว
เพื่อเด็กๆได้อีกแผลแน่ <laughs> ตอนนี้อุปกรณ์เสริม ความแน่นของไม้ไผ่เรา ที่เราตีลงไปมันแตกเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไปให้จริงๆอันนี้มันเป็นไม้ของฐานพี่เต้นะครับก็เป็นนาราสตูดิโอที่เป็นรอยลูกปัดครับ เดี๋ยวเราหาพี่เต้ก่อนนี่ไงพี่เต้
ไม่เป็นไรเราเหลือเขียงอยู่
ฉันบอกแล้ว
มันแตกแล้วนะ
เอ็ดดี้ทำหรือเปล่า
ใช่เอ็ดดี้ทำครับ ไปเถอะเดินไปเถอะสามเป็นแส้หัดยกทีละสองอันบ้าง
โอ้สามผืนนี่หว่า
สามผืน อุ้ย เชี่ย ลองเล่นดิ ไม่เข้าสักลูกเลย นี่ดูดูถ่ายตรงนี้นะ
ก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะ
แกจะมาถ่ายแต่ฉันไม่ได้นะคนอื่นก็ทำงาน ฉันนั่งอยู่
ได้หนูถ่ายคนอื่น
คนอื่นก็นั่งอยู่